ไม่อายทำกิน นักร้องดัง เผยเคยทำอาชีพนี้ในแคมป์งานก่อสร้าง กว่าจะมีวันนี้ก็ไม่ง่ายเลยค่ะสำหรับนักร้องสาวต่ายอรทัย เจ้าของฉายาราชินีสาวดอกหญ้า เราจะเห็นผลงานเพลงของเธอมากมาย ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมาตลอด ซึ่งก่อนมาเป็นนักร้อง เธอเคยทำงานมาแล้วหลายอาชีพ และอาชีพแรกในชีวิตของเธอนั่นก็คือซักเสื้อผ้าในแคมป์คนงานก่อสร้าง รับจ้างซักตัวละ 5 บาท 10 บาท ยอมรับว่าท้อมากตอนนั้น แต่ก็สู้มากๆ โดยเธอได้โพสต์คลิปลงอินสตาแกรมส่วนตัว เผยว่า #ผู้หญิงหัวใจอีสาน เห็นแคมป์คนงานแล้วคิดถึง เหมือนละครที่เล่นเลยค่ะ แต่ในชีวิตจริงก็รับบทมาแล้วหลายอาชีพ งานแรกในชีวิตของต่ายอรทัย คือซักเสื้อผ้าในแคมป์คนงานก่อสร้าง ค่อยมาเป็นสาวโรงงาน มาเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้า gift shop แล้วค่อยมาเป็นนักร้องอาชีพ และนักแสดงจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ต่อไปจะให้ต่อสู้ด้วยเรื่องอะไร ก็พร้อมสู้ไม่ถอย ถ้าตราบใดที่ยังมีชีวิตและลมหายใจค่ะ #ต่ายอรทัย